อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็เลยเปลี่ยนใจ อ่อนซ้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็เลยเปลี่ยนใจ อ่อนซ้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ ทาแป้งก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะมันร้อน เพราะเราเช็ดออกหมด อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็เลยเปลี่ยนใจ อ่อนซ้อมใจ กันโป๊ก็เลยใส่มาอีกข้างหนึ่ง จริงๆมันมีข้างเดียวเสื้อ สีแดงมันจะชัดไป รับประทาน ฝรั่ง ของต่างชาติ กิมจิหรือกิมจูเนี่ย อืม กิมจิมันคือ แอปเปิล <laughs> กิมจูคือมะม่วงมะฝรั่ง มัง มังโก้สตรี มังโก้สตรีน คือฝรั่ง ตรงไหน ซึ้งจริงๆซึ้งจริงๆทิ้งกันไปได้ แล้วทำไมแล้วทำไมเธอทำอย่างนั้น ไว้ใจเธอเพ้อใจเพียงคู่ แล้วอยู่ๆเธอก็จากฉันไป อ่อนซ้อมรักไปหน่อย น้องน้อยก็เลยเปลี่ยนใจ อ่อนซ้อมใจ ร่างกายรักจึงอ่อนแอ สวัสดีค่ะตาเหมือนขอบคุณนะคะโหน่ารักจริงๆมาคุยกันแล้วเมื่อวานตาเหมือนเป็นอะไรอ่ะ เห็นเขียนบอกว่าเลิกเลิกเลิกเนี่ย <laughs> ผิดหวังอะไรเหรอคะตา สวัสดีจ้ายายจ๋า ใกล้ รับฟ้าใช่วันนี้ยายอ่ะมาไลฟ์เย็นหน่อย มีธุระ <laughs> มีปัญหา <laughs> ทานน้ำเขียวด้วยกัน วันนี้ลืมแค่นั้นกระทั่งหลอดทานน้ำเขียวค่ะ อืม ขอบคุณนะตาเหมือน เมื่อวานอกหักหรือไงคะ เห็นบอกเลิกเลิกเลิก <laughs> ใครนะทำตาได้เนี่ยนิสัยไม่ดีเนาะตานะ อย่าไปทุ่มมากตา อย่าไปทุ่มมาก <laughs> หย่อนทีละนิด <laughs> ขอบคุณนะคะ ทานข้าวหรือยังทานข้าวเย็นหรือยังคะ <laughs> ตาไม่ค่อยคุยเลย